วัสดีค่ะ มาตอบคำถามที่เจ้าของคลินิกขนาดเล็กถามบ่อยที่สุดค่ะ SEO สำหรับคลินิกขนาดเล็กมีงบน้อยทำได้ไหม คำตอบคือทำได้และชนะคลินิกใหญ่ได้ด้วย Local SEO ค่ะ สาม กลยุทธ์หลักที่ช่วยให้คุณประหยัดงบ และติดหน้าแรก Google หนึ่ง. ยึด Local SEO ปรับ Google My Business ให้เป๊ะ Local Keywords ต้องอยู่ในเนื้อหา นี่คือการดึงลูกค้าในพื้นที่โดยตรง สอง. Content E E A T จากหมอจริง ใช้ความเชี่ยวชาญของแพทย์ในคลินิกของคุณ มาสร้างคอนเทนต์เจาะลึก เพื่อแสดงความเป็น expertise โดยไม่ต้องจ้างนักเขียนแพงๆ สาม. Long tail keywords และ tools free เน้นคำเฉพาะเจาะจงที่คู่แข่งใหญ่ไม่สนใจ และใช้เครื่องมือฟรีอย่าง Google Search Console ในการวิเคราะห์ และแก้ไข Technical SEO ด้วยตัวเอง สรุปแล้วค่ะ การทำ SEO สำหรับคลินิกงบน้อย คือการเน้นความคุณภาพและความแม่นยำค่ะ อยากให้คลินิกคุณติดหน้าแรก Google ด้วยงบที่จำกัดไหมคะ สำหรับผู้ที่สนใจเรียนคอร์สทำเว็บไซต์ SEO ขาว และรับทำเว็บไซต์คลินิกศัลยกรรมความงาม ติดต่อสอบถามและปรึกษาฟรีได้ที่ Teacher J Facebook คือ SEO Clinic Line at I T M A B A N โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า เก้า ห้า เก้า สาม เว็บ teacherj dot com ค่ะ